โอเคก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาดูนะครับเกม City Skyline นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นเกมแนวสร้างเมืองนั่นแหละ เราก็จะมานะครับดูว่าเคล็ดลับการสร้างเมืองยังไงให้อยู่รอดได้นะครับ ในช่วงแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า มันก็จะมีสาธารณูปโภคนะครับ ที่แบบจำเป็นนะครับสำหรับการสร้างเมืองตอนแรกผมก็จะเลือกอันนี้ก็คือเข้ามาเลือกแมปนะครับ อ่ะผมก็จะเลือกแมปตัวนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะมีทรัพยากรให้เราดูนั่นแหละ แน่นอนว่าเมืองของเรานะครับ ก็จะแบ่งเป็นสองโซนนั่นคือโซน industrial แล้วก็ แล้วก็โซน บ้านเรือนนะครับที่อยู่อาศัยหรือว่าโซนที่เป็นตัว business นะครับ แน่นอนว่าตัว market หรือว่าตัว business เนี่ยน่าควรจะอยู่นะครับใกล้กันแต่ว่าโซน industrial เนี่ยซึ่งมันเป็นโซนที่เขาเรียกว่ามันก่อมลพิษนะครับ มันก็จะต้องถูกแยกไปอยู่อีกโซนนึง แน่นอนว่าเงินที่เราได้มาตอนเริ่มแรกก็คือ เจ็ดหมื่น บาทนั่นเองเราต้องตอนแรกเลยนะครับ ก็คือต้องมาสร้างถนนก่อน โอเคเราก็ต่อถนนออกมาแบบยาวๆนิดนึงนะครับ ซึ่ง อันนี้เราก็จะไม่ต่อมายาวมากนะ เพราะว่ามันเปลืองเงินในช่วงแรกนั่นเอง ก็คือถ้าเกิดว่าเราตั้งตัวได้เราเราค่อยมาทำก็ได้นะ อันนี้ผมก็จะทำตัวสะพานนะครับ แน่นอนว่า สะพาน ต้องต้องขอบอกว่าแมปเนี้ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่อาจจะอยู่ติดฝั่งทะเล ผมก็จะให้เป็นบ้านนะครับ ส่วนติดฝั่งนี้นะครับ ซึ่งไม่ได้ติดทะเล ผมก็จะให้เป็นโซนอุตสาหกรรม โอเค ผมก็จะใช้ถนนในนี่นะ ถนนธรรมดาถนนลูกรังนี่แหละ เพราะว่ามันใช้ต้นทุนที่ต่ำดีนั่นเองครับ ซึ่งการสร้างเมืองเนี่ย ผมก็จะไม่ทำถนนนะครับ ออกจากเส้นเมนหลักนะครับ แต่ว่าผมจะแยกย่อยเป็นเส้นเมนย่อยนะครับ ซึ่งถ้าเราต่อถนนออกจากเส้นเมนหลักมากไปเนี่ย ถนนรถมันก็จะติดนั่นเอง โอเค เราก็จะมาสร้างเมืองกัน ซึ่งผมก็จะสร้างเมืองเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะครึ่งวงกลมนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บนี่ลักษณะเมืองของเราก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ก็น่าจะอยู่ไกลไป นี่ก็คือเมืองที่เราจะสร้างเราสร้างถนนนะ ตอนแรกเราก็ไม่ต้องเลือกถนนที่แบบมันแพงอะไรมากมายหรอกเราก็เลือกถนน ปกติธรรมดานี่แหละ จะเป็นถนนทางลูกรังไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดเอาได้ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีช่องอัปเกรดอยู่ อัปเกรดแล้วก็อันนี้ทำเป็นเส้นโค้งอันนี้ก็เป็นถนนเส้นตรงนั่นเองนะครับแล้วอันนี้ก็คือความสูง เกิดว่าเราไม่อยากให้แบบมันถมดินขึ้นมาสูงใช่ไหมเราเวลาทำถนนเราก็ สามารถเลือกระดับความสูงได้นะครับซึ่ง ผมว่าผมก็จะทำเท่านี้แหละ ซึ่งผมก็จะไม่ทำจนถึงนี่นะเพราะว่ามันจะใกล้ทางแยกทางโค้งมากไปมันก็จะทำให้รถติดนั่นเอง เรามาทำโซน industrial นะครับโซนอุตสาหกรรม แน่นอนว่าโซนอุตสาหกรรมเนี่ยผมก็จะทำเป็นถนนตั้งตรงๆเลย แล้วก็วัดมุมที่หนึ่งร้อยแปดสิบโอเคผมก็จะไม่ทำออกมาจากถนนเมนหลักนะผมก็จะทำออกมาจากเมนย่อย เพื่อไม่ให้รถมันติดนั่นเอง ซึ่งก็ผมคาดการณ์ว่าไว้ว่าในอนาคตเนี่ยรถมันอาจจะติดนะจากแถบนี้ ผมก็ไม่อยากจะทำออกมาจากตัวถนนเส้นเส้นหลักมากเท่าไหร่ โอเคเราก็สร้างแค่นี้คือตอนตอนแรกอุตสาหกรรมเราน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็บ้านเรือนเราน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ก็ต้องให้มันครบสี่ร้อยคนเราก็จะได้นะครับตัวอัปเกรด นะครับต่อไปนะครับรวมถึงเราก็จะได้ปลดล็อกตัวแท็กตัวอะไรต่างๆด้วย เรามาดูโรงงานไฟฟ้านะผมก็จะเอาตัวโรงงานถ่านหินนะถามว่าแพงไหมก็คือแพงนะราคาเรามีเงินอยู่เหลืออยู่ห้าหมื่นเอ็ดแต่ว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ย ราคาตั้งหมื่นเก้าแต่ว่า ตัวนี้ราคา หกพัน แต่แบบไฟฟ้ามันก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ได้แค่ประมาณ แปดเมกะวัตต์นั่นเองก็คือไฟฟ้ามันก็จะแบบ เขาเรียกว่าไม่คงที่ครับเราก็จะมาตั้งใกล้ถนนเมนหลักเลยเพราะว่าถ่านหินเนี่ยมันต้องการการขนส่ง ปึ๊บอ่า ขนส่งแล้วก็ต้องน้ำประปานะอันนี้ก็เป็นน้ำประปา แน่นอนว่าเราต้องมีประปานะอันนี้สำคัญเลย ปึ๊บประปาแล้วก็ท่อทิ้งน้ำเสียนะครับแล้วก็อย่าตั้งไกลกันมากนะเพราะว่าเวลาเดินท่อเนี่ย ก็ มันก็จะมีเรื่องต้นทุนเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับในการเดิน ท่อ แล้วก็พยายามวางให้มันมัน cover กับตัวตารางนะครับที่เราตารางพวกนี้นะครับตอนแรกให้ได้มากที่สุดนั่นเอง เพราะว่าเราเดินท่อเนี่ยโอเคแล้วมันก็เสีย ตังค์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เราก็ต้องพยายามวางให้แบบให้มันคุ้มคุ้มค่าที่สุดนะครับ ท่อที่เราวาง คือก็ไม่จำเป็นต้องวางแบบนี้ผมก็แต่ประเด็นก็คือมันก็จะมีถนนหลักนะครับที่รถมันต้องผ่านเข้ามา ซึ่งผมก็จะเอามาเป็นตรงนี้แล้วกัน ถนนเส้นหลักที่รถต้องผ่านเข้ามา นี้ทางออกนะครับ ตรงทางออก ผมก็จะไม่ทำกดตัว บี นะก็จะเป็นลบถนนนะ ไม่อยากจะทำเส้นนี้ ลบออกเลยดีกว่า โอเคเราก็จะได้ถนนได้ เราก็อย่าลืมลากสายไฟเลยนะก็คือแบบตอนแรกมันยังไม่มีสายไฟไปใช่ไหม สาธารณูปโภคของเราเราก็ต้องเตรียมการลากสายไฟไปด้วยซึ่ง โอเคแหละสายไฟเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงแหละเราก็ต้องเหลือตังค์ไว้ด้วย ส่วนหนึ่ง ผมก็จะลากมาถึงตรงนี้เลย แล้วก็ จะให้โซนนี้เป็นโซนเมืองโซนบ้านนะสีเขียวอันนี้ก็คือเลือกพื้นที่ที่เป็นบ้าน มันก็จะเลือกได้ทั้งแบบเลือกที่ช่องหรือว่าระบายไปเลยนะครับคือแบบถ้าเราขี้เกียจเราก็เลือกแบบระบายแต่ว่ามันอาจจะแบบไปทับเส้นที่เราไม่ต้องการก็ได้ นี่คือกดระบายนี่คือกดลบนะเส้นที่เราไม่ต้องการนะครับปึ๊บเราก็ กดออก โอเคเส้นที่เราต้องการ ซึ่งตรงนี้โอเคแล้วมันถ้ามันอยู่ติดถนนใหญ่มันก็จะไม่โอเคเท่าไหร่ในการแบบสร้างบ้านเรือนเพราะว่ามันอาจจะมีพวก มลพิษเสียงรบกวนนะมันอาจจะเหมาะตัวกับ ตัว commercial zone หรือว่าพวกร้านค้าพวกอะไรมากกว่า แล้วก็เขตอุตสาหกรรมของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตอนแรกเราไม่ต้องสร้างเยอะหรอกเพราะว่า มันก็น่าจะแบบไม่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่ในเขตอุตสาหกรรมของเรานะครับ เราก็มาดู อันนี้เราก็ต้องพยายามวางให้แบบมัน cover ที่สุดนะ ให้มันคุ้มค่าที่สุด เพราะว่ามันค่อนข้างแพงแล้วเงินเริ่มต้นตอนแรกเราไม่เยอะเท่าไหร่ ก็คือถนนเราก็ต้องพยายามสร้างให้แบบมันคุ้มค่าที่สุดนะครับ ให้มัน cover กับตัวพื้นที่มากที่สุด นี้เราก็ทำโซนบ้านเรือน เราคลิกเลือกแบบนี้เอาก็ได้ หรือว่าเราจะระบายเอาเลยก็ได้ ถ้าเลือกแบบนี้มันก็จะเลือกเป็นช่องเป็นช่องให้เลยตามที่แบบ ตารางมันเลือกมาให้ ซึ่งถามว่าผมเลือกแบบแถบที่ติดกับเมนหลักเนี่ยโอเคไหมก็ไม่ค่อยโอเคเดี๋ยวแบบ ถ้าเมืองมันขยายไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเรื่องมลพิษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราก็ได้ตัดสินใจว่าโซนนี้จะให้เป็นโซนอุตสาหกรรมแล้ว แล้วก็ถนนนะครับ เส้นหลักก็เราต่อเข้ามาอีก เราก็เลือกเส้นตรง ปึ๊บ แต่กี้เราเลือกเป็น curve โอเค ตอนนี้เราก็จะมีนะครับโซนอุตสาหกรรม โซนเขาเรียกว่าโซนการค้าขาย แล้วก็โซนบ้านเรือนนะครับ ซึ่ง เราก็จะมากดนะครับ ตัวอันนี้มันจะ stop เกมอยู่นะ เดี๋ยวไฟฟ้าถึงไหม ไฟฟ้าถึงนะครับ เช็คไฟฟ้า เช็คน้ำประปา โอเคถึงนะครับ เรามากดเริ่มกันเลย ก็คือ เมื่อเกมนี้เราพยายามต้องพยายามมองไปในอนาคตนะว่าเราแบบ ตรงไหนรถมันจะติดการจราจรมันจะเป็นยังไงนั่นแหละ ซึ่งเราก็เร่งเลยนะ เร่งระดับได้ เร่งความเร็ว โอเคน้ำไฟฟ้าก็เริ่มทำงาน บ้านเรือนก็จะเริ่มสร้างนะครับ แล้วก็จะเริ่มมีประชากรนะครับเข้ามาอยู่อาศัย เริ่มเข้ามาแล้วสามคน สี่สิบสามคน จะเริ่มมีคนเริ่มเข้ามาแล้ว ไม่เห็นมีรถเข้ามาเลยนะ พวกนี้ก็ต้องรอให้แบบเมืองมันขยายไปนะ มันก็จะแบบต่อไฟฟ้าไปโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ติดลบไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นวันนะ เข้าใจว่าวันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ถ้าเรามีนะครับเมืองเกิน สี่ร้อย คนเนี่ย ตัวเมืองของเราเนี่ยมันก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นนึงนะ เราก็มาดูตรงนี้ได้ว่า โอเค ครบ สี่ร้อยหกสิบ คนนะครับ ก็จะได้แท็กได้นะครับ การเก็บภาษีเงินกู้นะครับ แล้วได้นะครับ การเก็บถังขยะ แล้วก็โรงพยาบาลการศึกษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตึกที่เราจะได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเวลากลางคืนแล้ว ไอ้ถนนเส้นนี้มันก็จะมืดหน่อยผมก็จะแบบเร่งๆหน่อยนะ เพราะว่าโอเคแหละ ถ้าถ้าเกิดว่ามันครบ สี่ร้อยหกสิบ คนแล้วอะ เราก็จะอัปเกรดเมืองได้ ซึ่งเมืองก็จะเริ่มสร้างไปเรื่อยๆ ก็นะครับ อย่าพยายามให้แบบถนนนะครับ เส้นหลักนะครับ มันก็มีทางเชื่อมต่อเยอะนะครับ เพราะว่ารถมันอาจจะติดได้นะ ซึ่งพยายามรวมเป็นถนนสายย่อยนั่นเองนะครับ